สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับวันนี้จะมารีวิวเป็นเครื่องตัดหญ้าทุกคนตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะนะครับนี่นะครับผมได้มาเนี่ยราคาประมาณแค่พันหกเท่านั้นเองทุกคนนะครับเป็นสี่จังหวะด้วยนะไม่ต้องเติม auto lube นะครับผมเติมน้ำมันแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับก็เดี๋ยวจะพาไปนะครับแกะกล่องนะครับผมแล้วก็ประกอบให้ดูแล้วก็ทดลองใช้งานให้ดูเลยนะครับผม ก็นี่แพ็กเกจมานะครับเขาก็จะส่งมาเป็นแบบนี้นะครับให้ดูแพ็กเกจจัดส่งก่อนนะว่ารูปทรงการจัดส่งมาก็คือเป็นแบบนี้นะครับจะยาวประมาณอย่างนี้เดี๋ยวจะแยกชิ้นส่วนแล้วก็ค่อยๆแกะออกมาดูกันนะครับเป็นเชือกอันนี้รัดมาอีกทีนึงนะทุกคน อ่ามาแล้วนะครับ Tomitsu นะครับ Tomitsu ไอตัวยี่ห้อเนี่ยผมไม่ค่อยซีเรียสนะแล้วก็คืออารมณ์อะไรอ่ะมันก็ใช้ด้วยกันได้หมดแหละเป็นเครื่องแบบเครื่องสี่จังหวะเวลาจะหาซื้ออะไรแบบนี้นะครับอ่าแต่ว่าอย่างเงี้ยเขามีเป็นแพ็กเกจเนี่ยตรงที่กล่องเนี่ยเขาเป็นภาษาไทยเลยนะอ่าเป็นภาษาไทยเลยนะไม่ไม่ได้จีนจ๋าขนาดนั้นนะนะเป็นภาษาไทยเห็นไหมครับเขียนว่าอะไรบ้างนะครับผมเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะความจุถังน้ำมัน ศูนย์จุดหกห้า ลิตรนะครับผมความเร็วรอบ หนึ่งหมื่น อาร์ พี เอ็ม นะครับน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า หรือว่าใช้แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้นะครับต้องเติมน้ำมันเครื่อง โฟร์ ที ก่อนการใช้งานนะครับเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะนะครับ อ่าออกมาแล้วอันนี้เป็นตัวเครื่องอันนี้เป็นด้ามจับออกมาให้ดูก่อนนะครับอ่ะอันนี้เป็นตัวคันเร่งนะครับตัวคันเร่งแล้วก็มีสายนี้มาให้เดี๋ยวไปเสียบต่อกับเครื่องอีกทีหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นแผ่นคู่มืออันนี้น่าจะเป็นสาย belt นะครับตัวนี้จะน่าจะเป็นสายรัดนะครับอ่ามีถุงที่มันเป็นแบบพวกน็อต ไขควงมาให้นะครับเป็นชุดชุดสกรูมาให้นะครับน็อตไขควงอ่านี่มีเป็นเป็นบางใบนะครับกันหญ้ากันหินกระเด็นนะครับแต่ว่าไซส์เล็กๆธรรมดาอ่ะอันนี้ตัวเครื่องนะครับนี่อันนี้ตัวเครื่องมีอันนี้ใบมีดเป็นแบบแบบทรงปังตอมาให้ทุกคนนี่ใบมีดเป็นทรงปังตอประมาณนี้นะแถมใบมีดขนาดสามสิบเซนมาให้นะประมาณสิบสองนิ้วนะครับคือประมาณฟุตหนึ่งนะครับไซส์ปกติทั่วไปแต่เล็กๆหน่อยนะครับจะเลอะน้ำมันนิดนึงเขาเคลือบน้ำมันมานะตัวเครื่องอันนี้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับอ่าตัวนี้นี่นะครับนี่ด้านหลังหน้าเครื่องด้านหลังเครื่องแบบนี้นะครับที่ใส่น้ำมันอ่าที่สตาร์ทตรงนี้นะครับตรงนี้ที่น่าจะเป็นที่ใส่น้ำมันเครื่องนะนี่คันที่สตาร์ทนะครับตรงนี้มันเป็นคลัตช์นะครับก็เดี๋ยวเอาตัวตัวก้านมันมาประกบใส่ตรงนี้แล้วขันน็อตทุกคนอ่าตรงนี้เป็นสายไฟนะครับที่ต่อกับคันเร่งตรงนี้อ่าตัวคันเร่งตรงนี้เห็นไหมก็ต่อสายไฟตรงนี้เข้าไปดำแดงให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาอันนี้เสียบเข้าไปตรงนี้มันจะเป็นตัวคันเร่งต้องดึงเดี๋ยวก็ดูอีกทีหนึ่งนะครับมีคู่มือให้ Tomitsu อ่ะเครื่องประมาณนี้นะครับสี่จังหวะเดี๋ยวเราเก็บชุดนี้ไปก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวมาดูตัวชุดหางกันนะครับชุดตัวก้านมันอ่าอันนี้เป็นตัวก้านมันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ามาแล้วนี่ยาวขนาดนี้เลยนะครับ ตรงนี้เขาจะเขียนเอาไว้ว่าก้านเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะ ยี่สิบแปด มิลเก้าฟันนะครับ อ่ามาแล้ว อ่าเป็นชิ้นเดียวเลยอ่าประมาณนี้นะไม่มีอะไรแล้วนะครับในกล่อง อ่ะก็เป็นก้านนี้อ่าตรงนี้เดี๋ยวไปประกบกับเครื่องครับเป็นชุดคลัตช์นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวใส่ก้านคันเร่งอ่าใส่ที่จับนะครับ ตัวนี้เอาน่าจะเป็นตัวเอาไว้ล็อกตัวก้านมันอ่าตรงนี้เป็นหัวที่เอาไว้ใส่ในส่วนของใบตัดนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นนี่ให้ดูนี่นะเดี๋ยวประกอบค่อยๆประกอบให้ดูแล้วกันนะครับอ่าโอเคนะครับ ทุกคนเดี๋ยวจะมาประกอบเครื่องกันนะครับ เครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับว่าจะพามาดูในคู่มือกันนิดนึงนะ จะบอกว่าในคู่มือเขาเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับผมก็ไม่ได้มีบอกวิธีการประกอบอะไรนะครับ ก็จะมีบอกในเรื่องของรายละเอียดส่วนต่างๆนะที่เขาจะบอกนะเห็นไหมจะมีบอกส่วนต่างๆของตัวเครื่องอะว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ จะมีบอกแล้วก็ว่าเออเป็นโช้คเป็นอะไรแบบนี้เขาจะมีบอกเฉยๆว่าแต่ละจุดคืออะไรงานยังไงอะไรแบบนี้นะนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดในเรื่องของการเติมน้ำมันน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเติมน้ำมันว่าเติมเต็มขนาดไหน อันนี้ก็คือเติมเต็มแค่คอนะครับ แม็กซิมัมน้ำมันเครื่องเนี่ยเขาจะเติมแค่ให้มันปิ่มเกลียวอะตรงปากท่อมันออกมาเนี่ยนะครับ ก็คือ max level แล้วนะครับ วางเครื่องให้ตรง พอวางเครื่องตรงแล้วเห็นน้ำมันเครื่องผมมาหน่อยจนมาถึงปิ่มปากท่อปากเกลียวมันนะครับ upper limit แล้วนะครับ ประมาณแค่นั้นนะครับ อย่าเติมมากไปกว่านี้นะครับ แล้วก็วิธีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับบางคนก็บอกว่าเปลี่ยนทุกประมาณ ห้าสิบ ชั่วโมงนะครับผมก็แล้วแต่เดี๋ยวผมใช้วิธีการดูเอานะ แล้วก็ถ้าน้ำมันเครื่องมันเริ่มดำดำมันเปลี่ยนสีอะไรเงี้ยก็ผมว่าก็เปลี่ยนเลยดีกว่านะครับเนี่ยก็บอกวิธีการอันนี้เป็นผูกเกี่ยวกับกรองอากาศนั่นเองนะครับ ก็คือประมาณนี้อย่างที่บอกว่าจะเน้นในเรื่องของการดูแลรักษาซะส่วนใหญ่นะไม่ไม่ได้มีบอกเรื่องของการประกอบอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเองซึ่งคือมันไม่ได้ยากไงการประกอบนะครับ มันไม่ยาก YouTube มีเยอะแยะนะครับ รวมถึงช่องผมด้วยนะ ก็เดี๋ยวจะประกอบให้ดูกันนะครับ ง่ายๆนิดเดียวโดยใช้อุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือที่เขาให้มานี่แหละนะครับ จะลองจะลองใช้เขาดูนะ จะได้ทดสอบดูว่าเดี๋ยวมันใช้ของเขาได้เลยไหมนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวจะมาประกอบในส่วนของสองชิ้นนี้ก่อนนะครับ จะประกอบสองชิ้นนี้ก่อนก็คือตัวเครื่องเขานะครับ ตรงนี้จะเป็นอ่าคลัตช์เขาใช่ไหมอ่าประกอบเข้ากับตัวชามคลัตช์เขาตรงนี้นะครับพอประกอบเป็นชิ้นนี้แล้วเราก็จะเริ่มประกอบในส่วนของของตัวแฮนด์มันกันนะครับสองฝั่งนะครับ แล้วก็จะไปประกอบตัวบางใบทางด้านนี้ แล้วก็ประกอบใบตัดอีกทีหนึ่งสุดท้ายนะครับนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะใช้น็อตสี่ตัวนะครับ ผมต่อเข้ากับตรงนี้นะครับ เราก็ดูให้มันขึ้นให้มันถูกทางนะ ให้ตัวท่อสำหรับแฮนด์จับอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ บางทีตัวนี้มันเอ็นอยู่แบบนี้นะครับ ให้ตัวท่ออยู่ด้านบน ให้ดูในส่วนของตัวหัวหัวเกียร์ให้มันคว่ำอยู่นะครับ ผมเสียบประกบเข้าไปได้เลยนะครับ เนี่ยกล้องออกมาเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มาทั้งหมดมีน็อต ไขควงอ่านี่ตรงนี้นะครับมีน็อตมาให้เป็นน็อตสั้นกับน็อตยาวมีหกเหลี่ยมมาให้คนละเบอร์นะครับอ่าตรงนี้เป็นที่จับตรงนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวประกอบกับตัวบังไอ้ที่บังบังกระเด็นบังหินนะครับอันนี้จะเป็นน็อตสั้นนะครับสองตัวเอาไว้ประกอบกับตรงนี้มั้งอ่านะครับตรงนี้สี่ตัวประกอบกับชุดคลัตช์ตรงนี้ได้เลยกับตัวเพลาเขานะครับขันเข้าไปใช้เป็นหกเหลี่ยมมันจะมีสองตัวนะเป็นตัวใหญ่กับตัวเล็กนะอ่านี่ใช้ตัวใหญ่เลยนะครับถ้าเกิดว่าตรงนี้พูดถึงนะแนะนำให้หาอะไรมาลองฝั่งนี้ให้มันยกขึ้นสูงให้มันระดับของตรงนี้มันพอดีนะครับไม่งั้นตรงนี้มันจะเอียงอย่างนี้ใช่ไหมเออหาอะไรมามาลองเอาไว้หน่อยให้มันสูงขึ้นนะครับอ่าเนี่ยหากระกระป๋องน็อตอะไรก็ได้มาลองสักหน่อยหนึ่งนะให้มันระดับให้มันพอดีกับอันนี้นะครับเราจะได้ขันได้ง่ายๆหน่อยอ่าขันเลยกดให้แน่นได้เลยนะครับบิดขันให้แน่นแค่แต่ว่าแน่นแค่พอตึงมือนะอย่าไปถึงขั้นแบบขย่มล็อกอะไรขนาดนั้นนะครับอ่าเอาแค่แรงมือเราตึงแค่นั้นพอนะครับไม่ต้องถึงขั้นแบบแน่นซะจนนั้นเดี๋ยวน็อตมันขาดเอานะครับเสร็จแล้วแค่ประกอบชิ้นตัวนี้ชิ้นเพลานะครับหัวคลัตช์ตรงนี้คลัตช์นะครับกับเพลาตัวก้านเขาทุกคนแล้วก็ต่อไปผมจะประกอบตัวอ่าตัวแฮนด์นะครับตัวชุดคันเร่งนะครับผมที่มือจับอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มต่อสายไฟนะครับอ่ามาชิ้นนี้ก่อนทุกคนแล้วก็ถนัดขวาใช่ไหมก็ไว้ด้านขวาตรงนี้นะครับนี้ใช้เป็นหกเหลี่ยมจะมีสองอันนะอันนี้ใช้อันเล็กหันออกมาให้มันหลวมนิดนึงนะครับนี่ใส่แบบนี้นะนี่ด้านขวานะอ่าใส่เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งอันนี้ด้านจับอีกฝั่งนึงก็เป็นที่จับธรรมดานะครับอ่าใส่ไว้ก่อนขันขันประคองให้มันอยู่ก่อนแล้วค่อยไปกดแน่นอีกทีหนึ่งนะครับให้มันได้เนี่ยดันเข้าไปสุดอ่ะมันจะสุดได้แค่นี้แหละนะครับดันเข้าไปให้สุดนะครับมันก็สุดได้เท่านี้แล้วก็ขันเลยนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วนะง่ายไหมนะครับที่มือจับตรงนี้ดีนะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับมีที่ล็อกตรงนี้ตรงนี้จะเป็นที่ล็อกเราจะต้องกดเข้าไปตรงนี้ด้วยมันถึงจะกดตรงนี้ได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้บีบตรงนี้นะตรงนี้มันจะเร่งคันเร่งไม่ได้นะครับตัวนี้เป็นตัวล็อกคันเร่งให้มันค้างสมมติในกรณีที่นี่มันจะล็อกให้มันค้างไว้อ๋อโอเคโอเคนะครับจะเห็นว่าตรงนี้เขาจะมีที่ล็อกมาให้นะทุกคนมันเป็นที่ล็อกตัวสายไฟนะแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับดันเข้าไปให้มันอยู่ข้างในนี้จะได้เรียบร้อยจะไม่ไม่ห้อยตองแต่งนะครับตรงนี้จะเป็นที่ล็อกสายไฟสายไฟก็ต่อง่ายๆทุกคนมันจะมีมาให้แค่สองสีนั่นแหละดำกับแดงนะครับก็ต่อต่อเข้าไปหากันเลยนะครับดำกับแดงเสียบเข้าไปเฉยๆนั่นเองนะครับดำเสียบดำแดงเสียบแดงไปเลยเสียบแล้วปุ๊บก็เลื่อนตัวเขาจะมียางบังมาให้นะครับยางที่เอาไว้เป็นยางกันสัมผัสกันไปโดนอ่ะกันให้มันมาแตะกันนะเดี๋ยวมันจะช็อตนะครับแล้วก็ดันไอตัวท่อยางใสๆนะครับเข้ามาปิดตัวหน้า contact มันไม่ให้มันสัมผัสกันนะครับทีนี้ในส่วนของตัวสายคันเร่งนะทุกคนนะสายคันเร่งมันจะเป็นมาเป็นแบบนี้มาใช่ไหมเปิดตรงนี้ออกนะครับจะมีที่บีบตรงนี้อยู่บีบปุ๊บตรงนี้นะครับถ้าเป็นรุ่นนี้มันจะถอดออกมาได้เลยแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับมันจะขยับขยับได้เห็นไหมนี่มันเอาไว้สำหรับมาใส่ตัวของตัวนี้นะครับจะเป็นสายคันเร่งนั่นเองครับเวลาที่เราบีบบีบคันเร่งเห็นไหมเนี่ยมันจะดึงมาเงี้ยเวลาที่เรานี่อันนี้คือผมบีบคันเร่งอยู่นะครับอ่าเราเราก็ใส่เข้าไปเลยนะตอนแรกไอตัวแหวนนี้เราเอาล่นเข้ามาให้ถอยออกมาหน่อยนึงนะครับใส่เข้าไปเลยแล้วตรงนี้มันหมุนได้นะมันเป็นเกลียวแล้วก็หมุนตัวสีดำนี้เข้าไปนะครับหมุนหมุนหมุนเข้าไปนิดนึงอ่าให้อยู่ประมาณนี้แล้วก็ใส่เข้าไปขยับตรงนี้อาจจะต้องหมุนขยับตรงนี้หน่อยนึงนะครับให้ตัวร่องเข้ามาให้ตัวสายคันเร่งเข้าไปวางในร่องของน็อตหัวน็อตตรงนี้ได้พอดีนะครับ นี่เสร็จแล้วจริงๆแล้วมันจะต้องดึงลงเข้ามาหน่อยหนึ่งนะครับอ่าแล้วเราก็ขันน็อตตัวนี้เข้าไปล็อกตำแหน่งเอาไว้ทุกคนอ่าแล้วเวลาเราดึงคันเร่งดูเห็นไหมครับหัวของตัวสายคันเร่งจะต้องมุดเข้าไปข้างในพอดีนะครับนี่แล้วก็ปรับเข้าไปได้แล้วตรงนี้เดี๋ยวมันมาตั้งได้อีกทีนึงนะคันเร่งตรงนี้นะครับมันสามารถที่จะมาปรับได้ทีนึงต้องการให้มันเร่งประมาณแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมลองเอาเข้าไปสุดก่อนว่ามันหลวมไปไหมถ้าเกิดคันเร่งมันหลวมไปก็ไอ้นั่นนะครับอ่าลองดูนะแต่ถ้าเกิดว่าหัวหัวของสายคันเร่งมันมุดเข้าไปในในในน็อตร่องนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็ไม่หลุดหรอกนะครับอ่ะผมก็ขันเข้าไปสุดเลยแบบนี้ตรงนี้มันเป็นกรองอากาศนะทุกคนนี่เห็นไหมเป็นกรองอากาศนะครับอีกหน่อยจะต้องใช้ไปสักพักหนึ่งต้องเอามาทำความสะอาดบ้างนะครับล้างสบู่อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับทุกคนเพราะอีกหน่อยจะเป็นมีคราบเขม่าคราบน้ำมันนะครับแล้วตรงนี้จะเป็นตัวโช้คเขาเปิดปิดอากาศตรงนี้นะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดกลับเข้าไปที่เดิมอ่าแล้วก็ปิดฝาเขาแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปได้เลยดันแกลกเนี่ยอยู่แล้วแค่นี้เองนะครับอ่าเดี๋ยวต่อไปก็มาใส่ตัวบังใบตัวนี้นะตัวบังบังหญ้ากระเด็นนะครับผมก็จะอยู่ประมาณตำแหน่งตรงนี้พอดีนะเราก็เอาตรงขอบลายสุดขอบสติกเกอร์เขานี่แหละผมว่าระยะนี้ประมาณพอดีประมาณฟุตหนึ่งนะผมว่าที่ผมใส่ประจำมันอยู่ที่ประมาณฟุตหนึ่งนะครับสามสิบเซนอ่ะตั้งเข้าไปอย่างนี้ได้เลยปึ๊บแล้วก็จะมีชิ้นส่วนของเขาที่เขาให้มาเป็นตัวล็อกด้านบนนี้นะครับใส่เข้าไปแล้วก็มีน็อตสองตัวตรงนี้น่าจะใช้ตัว อันใหญ่ใช้อันใหญ่นะครับอันนี้เบอร์อะไรไม่รู้กันนะเขามีมาให้สองอันนะเป็นอันเล็กกับอันใหญ่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับไม่ต้องแน่นมากเพราะว่าเผื่อเวลาช่วงเราตัดอ่ะบางทีเราจะต้องแบบมีการหมุนเหมือนขยับได้นิดหน่อยโอ้แต่นี่ก็แน่นแล้วนะครับ นี่ก็แน่นปึกแล้วกันนี้เองนะครับต่อไปเดี๋ยวมาใส่ใบเลยนะครับใส่ใบมีดที่เขาให้มานี่เป็นใบเป็นใบแบบปังตอธรรมดานะทุกคนอ่าตรงนี้จะเป็นชุดสำหรับใส่ใบตัดใบมีดเขานะครับเป็นชุดหัวเกียร์เขาตรงนี้ใช่ไหมเราก็ถอดชุดนี้ออกมาก่อนนะครับก็ที่เขาอุปกรณ์ที่เขาให้มาก็ได้เป็นชุดพวกนี้จะมีสองฝั่งนะเป็นเบอร์เล็กกับเบอร์ใหญ่นะครับตัวนี้ขันออกมาได้เลยทีนี้การที่จะขันตัวนี้ออกมาได้เนี่ยมันจะต้องล็อกแกนมันก่อนนะครับมันจะมีรูสำหรับล็อกอยู่ทุกคนเดี๋ยวดูนะตรงนี้นะครับมันจะต้องหาไขควงอะไรมา ยัดเข้าไปตรงนี้ใช้อันนี้ก็ได้ที่เขาให้มานี้นะครับค่อยๆเลื่อนไปมันจะเจอรูที่มันสำหรับล็อกพอดีค่อยๆหมุนไปข้างในมันจะมีรูอยู่รูเพื่อเอาไว้ล็อกเนี่ยถึงแล้วนะครับเนี่ยถ้าเกิดเป็นปุ๊บล็อกพอล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะหมุนต่อไปไม่ได้แล้วมันถึงจะคลายน็อตตัวนี้ออกมาได้แล้วน็อตตรงนี้มันจะเป็นเป็นเกลียวซ้ายนะครับเกลียวมันจะเป็นเกลียวทวนไม่เหมือนเกลียวทั่วไปปกติเราปกติเนี่ยเราหมุนไปทางตามเข็มนาฬิกามันจะแน่นใช่ไหมแต่อันเนี้ยถ้าเกิดเราหมุนตามเข็มนาฬิกามันจะหลวมนะครับแล้วเราจะหมุนให้มันแน่นเนี่ยเราต้องหมุน ทวนเข็มนะครับซึ่งมันตรงกันข้ามกันกับเกลียวปกตินั่นเองนะครับ เอาออกมาแล้วปุ๊บก็ดึงอันนี้ออกมาอันนี้มันจะมีเป็นฟิล์มเฉยๆนะแกะออกได้นะครับเป็นฟิล์มกันรอยเขาให้มันใหม่อยู่เสมอแกะออกไปเลยนะครับแล้วตรงนี้เราก็ดึงออกมาเห็นไหมนี่ตรงนี้เป็นตัวล็อกไงที่เราล็อกเอาไว้เมื่อกี้นี้ตรงนี้จะเป็นชุดเฟืองเขาเนี่ยเห็นไหมอ่าชุดเฟืองเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็นั้นเราก็ใส่เข้าไปรูนี้ก็เอาไว้สำหรับล็อกให้มันอยู่เฉยๆเวลาที่เราขันน็อตพวกนี้เราจะถึงจะขันได้ขันให้มันแน่นได้นะครับอ่าทีนี้เราก็แกะใบออกมาเลยปึ๊บ คมมากนะครับ ใช้งานระวังกันด้วยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ พอใส่ใบเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ตัวนี้จานล็อกอีกทีหนึ่งด้านบนนะครับ จากนั้นก็ใส่ตัวถ้วยรองด้านบนแบบนี้ แล้วก็ใส่น็อตตัวสุดท้ายนะครับ อย่าลืมนะมันต้องหมุนไปทางซ้ายนะครับ เป็นเกลียวซ้ายนะ แล้วก็อย่าลืมล็อกตัวนี้ให้มันแน่นเหมือนเดิม อย่าให้มันหลุดนะ ถ้าหลุดแล้วมันจะขันไม่นั่นนะเราล็อกตัวล่างไว้เสร็จนะครับ แล้วก็ขันตัวนี้เลย เนี่ยผมหมุนไปทางซ้ายเห็นไหม ขันให้แน่นนะครับ ตรงนี้อันสำคัญนะครับ อันตราย โอเค แน่นแล้วนะครับ อุ้ยใบคมมาก เสียว ทีนี้มันจะมีอีกจุดหนึ่งนะก่อนใช้งานนะครับ ทางด้านนี้มันจะมีน็อตอยู่ เดี๋ยวไขออกมาเช็คดูก่อนว่าเขาอาจอาจจะอาจจะระบีที่หัวเกียร์มาหรือยังนะครับ ตรงนี้ใช้ใช้เบอร์ใหญ่ ตรงนี้ก่อนก่อนที่มันจะหงายได้อะผมมันมันจะต้องคลายน็อต ผมลืมบอกไปนะ มันต้องไปคลายน็อตตรงที่ชุดตรงหน้าชุดคลัตช์เขานะครับ ตรงตรงเพลาอ่ะที่มันเป็นตัวล็อกเพลาล็อกแกนตัวนี้อยู่อ่ะ จะมีน็อตอยู่สองตัวคลายออกมาให้มันหลวมหน่อยมันมันถึงจะหมุนตรงนี้ได้ ไม่งั้นมันจะหมุนมาให้มันตั้งออกมาแบบนี้ไม่ได้นะครับ นี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นน็อตที่เอาไว้ล็อกตัวเพลาเขานะครับ จะมีน็อตสองอันใช้ทั้งเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่เลยนะ ตอนเราคลายออกนะครับ เพื่อที่จะหมุนให้มันใบให้มันตั้งหงายขึ้นนะครับ พอเราเสร็จแล้วเราก็มาล็อกคืนที่เดิมปึ๊บ อ่า แค่นี้มันก็จะหมุนไม่ได้แล้วนะครับ อ่า ทีนี้จะให้ดูตรงนี้พอเราก่อนที่จะใช้งานนะมาเช็คตรงนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับ ว่ามันมีจาระบีอยู่ไหมแต่คิดว่าน่าจะมีมาให้นะครับ เวลาที่เขาอัดจาระบีตรงชุดหัวเกียร์เขาน่ะเขาต้องอัดเข้าไปทางนี้ แล้วก็ไขนะเป็นเกลียวปกตินะครับ อืม แน่นหน่อยตอนแรกอาจจะแน่นนิดนึงนะทุกคน เพราะว่ามันมีแหวน แหวนล็อกแหวนกันคายอยู่นะครับ อ่า มีเป็นจาระบีเขาใส่มาแล้วล่ะนะครับ สีฟ้า อันนี้เป็นจาระบีแบบสีฟ้าทุกคน อันนี้เขาใส่มาแล้วนะจาระบีนะครับ เป็นสีฟ้าๆนะครับ เห็นอยู่ด้านในนี้ ส่องดูก็ได้ส่องดูด้านในไปฉายส่องดูนะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่เขาไม่มั่นใจเขาก็จะอัดเพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับ เราอัดเพิ่มเข้าไปได้เลยก็ได้นะ ผมก็เป็นผมผมก็เอานิ้วป้ายนั่นแหละค่อยๆป้ายเข้าไปนะครับ พอป้ายเข้าไปเสร็จแล้วก็ค่อยๆหมุนใบไปแบบนี้นะครับ มันจะค่อยๆดูดน้ำมันดูดจาระบีเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็เอามือป้ายป้ายป้ายเข้าไปเรื่อยๆนะครับ มันก็หมด มันก็จะค่อยๆดูดจาระบีเข้าไปเอง อันนี้เขามีมา มีมาหน่อยแล้วล่ะ แต่ว่าแต่ว่าใช้ไปสักพักหนึ่งเรามาเติมได้นะครับ ค่อยมาอัดเอา เพราะว่าเราไม่ได้ใช้งานหนัก ถ้าใครใช้งานหนักนะ ตัดเยอะๆ ที่ใช้นานๆเนี่ย เติมอัดเข้าไปเลยนะครับ แนะนำให้ให้ใส่เข้าไปเลย ตรงนี้นะครับ อัดกัดอัดจาระบี บางคนก็ใช้สลิง อ่า ใช้สลิงที่หลอดฉีดยา อ่า มันมีหลายหลายคนก็ใช้กันหลายอย่างนะครับ บางคนก็ใช้ไอ้ที่สูบลมที่สูบลูกโป่งอะไรแบบนี้นะครับ นี่คือจะบอกว่าอัดจาระบีใหม่ตรงนี้นะครับ อัดเข้าไปได้เลยนะ ตรงนี้จะเป็นที่คล้องนะครับ สายสายสะพายเขานะเป็นให้มาเป็นแบบนี้ สายสะพายธรรมดานะครับ สะพายเฉียงทั่วไปธรรมดา เอาไว้คล้องตรงนี้นะครับ เราจะใช้งานก็คล้องเข้าไปเลย ปึ๊บ อ่า นะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวมาดูการเติมน้ำมันเครื่องกันนะทุกคน เราก็จะเติมฝั่งนี้ใช่ไหมครับ นี้ก็จะมีเกจตรงนี้ที่เอาไว้เช็คนี่นะครับ เวลาเรามองดูตอนนี้อาจจะมีมองดูเหมือนกับมันมีชุ่มๆ เหมือนกับเติมมาหน่อยนึงนะครับ อย่าไปไว้ใจทุกคนซื้อมาใหม่ๆครั้งแรกเนี่ย เช็คดูให้ดีนะครับ เขาอาจจะแค่ชโลมมานิดหน่อยนะครับ เราก็มาเติมเองน้ำมันเครื่องเราก็ใช้ น้ำมันเครื่องที่เป็น สี่ จังหวะนะครับผมของรถ สี่ จังหวะจะเป็น โฟร์ ที แบบนี้จะเป็น สี่ ที แบบนี้นะ จะเป็นเบอร์ สามสิบ หรือเบอร์ สี่สิบ ก็ได้นะครับผมใช้แล้วแต่จะใช้เลย มันเติมเข้าไปจริงๆเนี่ยมันก็เติมใช้แค่นิดเดียวประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เท่านั้นเองครับ วิธีการเช็คง่ายๆก็เหมือนกับที่ในคู่มือเขาบอกจะดูจากเกตรงนี้ก็ได้ มันจะมีอยู่สองขีดนะ จะมีจะมีสองขีดเห็นไหมอ่ามันจะมีแบบเนี่ยดูดีๆนะมันจะมีสองขีดนะครับ ขีดล่างกับขีดบนก็คือ upper กับ lower เห็นไหมครับอ่านะครับแต่ว่าวิธีการดูง่ายๆเวลาที่เขาใช้กันเนี่ยก็คือพอเราเติมเข้าไปตรงนี้นะครับเวลาก่อนจะเติมเราก็ต้องเอนเครื่องไปแบบนี้เอนแล้วมันจะล็อกอยู่แบบนี้เลยนะเออเครื่องสี่จังหวะนะครับเอนเข้าไปมันก็จะอยู่ทรงแบบนี้ เราก็เติมเข้าไปเวลาเติมเข้าไปแล้วก็เอนลงมานะครับให้น้ำมันเครื่องมันมาปิ่มๆอยู่ตรงโผล่ออกมาปิ่มที่ปากเกลียวพอดีนะครับผมเนี่ยมองเข้าไปนี่คือไม่มีเลยนะไม่เห็นเลยนะครับเพราะนั้นต้องเติมทุกคนเราเติมก็อย่างที่บอกนะเดี๋ยวเราตั้งขึ้นตรงนี้นะครับแล้วก็เติมอ่าเปิดเลยนะครับค่อยๆเทเข้าไปอ่าลอง test ดูนะว่าเราถ้าเกิดว่าตั้งแล้วมันไหลมันมาโชว์หรือยังยังไม่โชว์ก็เติมเข้าไปให้เต็มนะครับ อ่าลองตั้งดูอ่ามาแล้วโผล่มาหน่อยนึงแล้วเนี่ยประมาณนี้นะครับให้มันพอเห็นมาหน่อยอ่าเนี่ยตั้งเครื่องตรงแล้วโผล่ขึ้นมาแบบนี้ประมาณนี้พอนะครับอ่าต่อไปนะครับขั้นตอนการเติมน้ำมันนะครับผมก็เติมเข้าไปทางช่องฝั่งนี้นะครับที่เป็นถังน้ำมันเขานะครับก็ใช้ได้ทั้งโซฮอล์นะครับเก้าสิบห้าหรือว่าเก้าสิบเอ็ดก็ได้อันนี้ผมของเก่ามีอยู่นะจะเป็นเก้าสิบเอ็ดนะสีเขียวๆนะครับซื้อติดไว้ก็มาเทใส่ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นสี่จังหวะนะไม่ต้องผสม ทู ที ไม่ต้องผสม auto lube นะครับแต่ว่าต้องขยันหมั่นเช็คน้ำมันเครื่องอย่างเดียวอีกฝั่งหนึ่งนะโอ้อันนี้ก็จะเต็มอยู่แล้วเนี่ยผมเติมอันนี้ <laughs> นิดเดียวเองนะครับเนี่ยอ่ะใช้แค่นี้ก่อนแล้วก็อีกนิดเดียวจะเต็มแล้วอ่ะเต็มคอขวดแค่นี้พอแล้วนะครับผมนี่กะว่าใช้กะว่าเติม test นิดเดียวนะได้มาเกือบหมดเลยเดี๋ยวไปเทคืนก่อนปิดฝานะครับให้แน่นทุกคนที่ฝาเขาแบบนี้มันมีรูอากาศอยู่นะเพื่อให้มันระบายอากาศได้นะครับเพราะนั้นเพราะว่าจะบอกว่าเดี๋ยวเราต้องแยกน้ำมันนะครับจะมีที่แยกอยู่เพื่อดูดน้ำมันขึ้นมาให้ขึ้นมาที่ระบบใครเข้ามาเต็มระบบเขาเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าอากาศมันจะไม่เข้าไปทดแทนนั้นไม่มีรูอยู่นะครับไม่ต้องเปิดฝานะเวลาแยกนะครับเวลาแยกน้ำมันปิดฝาแบบนี้ได้เลยอ่าทีนี้ก่อนที่จะสตาร์ทนะครับซื้อเครื่องมาครั้งแรกเนี่ยหรือว่าทุกๆครั้งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สตาร์ทนานๆนะครับแล้วเราก่อนสตาร์ทเราก็มาดูที่ท่อน้ำมันก่อนนะว่ามันมีน้ำมันอยู่ในท่อไหมทุกคนนะครับทีนี้จะให้น้ำมันมันขึ้นมาเข้ามาในระบบเนี่ยเราต้องทำการแยกมันจะมีลูกแยกอยู่ตรงนี้นะจะเป็นพลาสติกกลมๆนะครับอยู่ตรงนี้นะนิ่มๆนะครับกดได้พอเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะทำการดูดน้ำมันขึ้นมาเห็นไหมปุ๊บอ่าเข้ามาปุ๊บดูดเข้ามาปุ๊บแยกเข้าไปนะจนมีน้ำมันเข้ามาที่ท่อแล้วก็จนมีน้ำมันเข้ามาที่ลูกแยกตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยแล้วก็มาที่สายนี้ทั้งสองสายนะให้น้ำให้มีน้ำมันให้เต็มนะครับอ่าแยกเข้าไปนี่อ่าน้ำมันไหลกลับมาแล้วนะครับอ่าแต่ว่าเข้ามาเต็มแล้วนะครับเนี่ยแค่นี้เองกดเข้าไปนะครับอ่าแค่นี้ประมาณนี้เดี๋ยวจะลอง test ดูก่อนนะทุกคนนี่เห็นไหมน้ำมันเต็มสองท่อแล้วนะครับสองสายแล้วเวลาสตาร์ทก็อย่าไปดึงพรวดขึ้นมานะเรามาดูที่นี่ก่อนว่าตัวสวิตช์นะครับมัน on หรือมัน off อยู่นะครับเราต้องมา on ที่สวิตช์ด้วยทุกคนตรงนี้เป็นเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ on คือจะเป็นขีดตัวนี้อ่า on ก่อนนะแล้วก็ ดึงขึ้นมานิดนึงเห็นไหมครับมันจะดึงขึ้นมานิดนึงนะ ไม่ใช่ว่าดึงพรวดมาเลยดึงขึ้นมานิดนึงให้ให้ให้มันตึงแบบนี้ปุ๊บเราค่อยดึงสตาร์ทดูนะครับ ตอนสตาร์ทครั้งแรกแบบนี้ก็อาจจะอาจจะใช้หลายครั้งหน่อยนะฮะเดี๋ยวลองลองดูก่อนนะเพราะว่าก็แยกน้ำมันขึ้นมาเต็มแล้วนะครับ เห็นไหมดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ค่อยกระชาก อ่าเดี๋ยวผมจะเอามาลอง test สตาร์ทด้านนอกบ้านดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันควันไอเสียอะไรต่างๆมันเข้าบ้านนะครับก็เช็คให้เรียบร้อยนะนะครับตรงนี้ก็คือปั๊มเช็คว่าเราแยกน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับเต็มทั้งสองสายเรียบร้อยแล้วนะครับเอาโช้คขึ้นนะครับ on switch เรียบร้อยอ่ะ on switch ตรงนี้นะครับที่แฮนด์แล้วก็ลองสตาร์ทดูเลยนะครับสตาร์ทเราก็อย่างที่บอกนะครับดึงขึ้นมานิดนึงนะดึงขึ้นมาให้สุดตรงนี้ก่อนนะครับให้มันตึงถึงตัว ลานสตาร์ทเขานะครับแล้วก็ค่อยดึงทุกคน เอาใหม่นะ แล้ว อ่าตอนนี้นะครับพอสตาร์ทติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมเอาโช้คลงด้วยนะครับผม แล้วลองเร่งคันเร่งดู อ๋อเสียงเสียงนิ่มดีนะเสียงนิ่มดีนะครับ นะเสียงเสียงนิ่มดีนะ อ่าเดินเบาวอร์มเครื่องไว้สักหน่อยนะครับผม อ่านะครับก่อนจะนำไปใช้งานจริงนะทุกคนมาปรับพวกระดับของตำแหน่งที่คล้องสายพาดบ่าเนี่ยนะครับคือตอนแรกอ่ะมันมาอยู่ตำแหน่งมันมาอยู่ประมาณหน้าๆตรงนี้ไอตัวแฮนด์ตัวนี้ก็ไปอยู่ประมาณตรงนี้นะครับแล้วพอปล่อยมือปุ๊บเนี่ย มันไม่ทิ่มลงแบบนี้ไอตัวเครื่องตัดหญ้ามันจะหงายขึ้นมาตีหน้าผมแบบนี้เลยนะครับตำแหน่งเพราะนั้นก็มาปรับตำแหน่งตรงนี้หน่อยนึงปรับ balance มันนะครับให้ให้เวลาที่เราปล่อยมือเนี่ยอย่างน้อยก็ให้หัวใบมีดอ่ะมันทิ่มลงพื้นดีกว่านะครับอย่าให้มันตีขึ้นมาเข้าหน้าเราแบบนี้อันตรายมากนะครับเพราะนั้นต้องมาผมก็ต้องมาคลายน็อตตัวนี้แล้วก็ถอยหลังเอาตัวคล้องเนี่ยถอยหลังเข้ามาหน่อยนึงให้มาเข้ามาหาเครื่องหน่อยนึงนะครับให้มัน weight balance มาทางด้านนี้นิดนึงมันจะได้หน้าทิ่มลงแบบนี้นะครับแล้วก็ผมก็ขยับตัวแฮนด์ขึ้นมาหามือเราด้วยไม่งั้นถ้าเกิดไม่ขยับตัวแฮนด์เนี่ยมันจะเอื้อมไปไกลมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยเอาให้มาใกล้ๆมือเรานะครับจับปรับตำแหน่งต่างๆให้มันถนัดเราที่สุดนะเพราะบางทีมันใช้เวลานานอยู่กับเครื่องนานเหมือนกันนะครับอาจจะมีในเรื่องของความเมื่อยความอะไรได้เพราะนั้นทำให้เราใช้งานได้ถนัดที่สุดนะทุกคนโดยเฉพาะเป็นเครื่องสี่จังหวะเนี่ยน้ำหนักมันจะหนักกว่าเครื่องสองจังหวะหน่อยนึงนะครับอาจจะมีน้ำหนักหน่อยเพราะนั้นมันจะทำให้เรามีความเมื่อยได้เร็วกว่าปกติหน่อยนึงนะครับก็ใช้งานก็ลองปรับลองปรับดูนะครับผมพอรู้สึกว่าถนัดแล้วเดี๋ยวก็ไปลุยใช้งานกันจริงกันเลยนะครับอ่าลองดูนะลองลองขยับลองปรับดูว่าลองปล่อยมือดูนะครับว่ามันเป็นไงลองดูว่าเออเนี่ยว่าถ้าเกิดใช้แบบนี้มันถนัดไหมนะทุกคนอ่าลองแกว่งลองอะไรดูนะครับเอามุมให้ที่ตัวเองถนัดที่สุด อ่าโอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะหลังจากที่ใช้งานมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับเครื่องตัดหญ้า สี่ จังหวะตัวนี้นะครับของ Tomitsu ตัวนี้นะครับผมก็เป็น สี่ จังหวะรุ่นที่เป็น TMS35 นะทุกคนก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า ซีซีนะครับผมอ่าตัวถังน้ำมันเนี่ยเขาจะจุอยู่แค่ประมาณ ศูนย์จุดหก ลิตรนะอาจจะน้อยกว่าตัว สอง จังหวะหน่อยนะครับผมก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าสำหรับคนที่เคยใช้ สอง จังหวะมาก่อนนะทุกคนแล้วมาใช้ สี่ จังหวะตัวนี้นะอาจจะต้องมีการปรับตัวปรับความรู้สึกกันหน่อยนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับเราขี่มอเตอร์ไซค์สองจังหวะมาก่อนนะแล้วเปลี่ยนมาขับมอเตอร์ไซค์ที่เป็นสี่จังหวะเกียร์ออโต้นะทุกคนเออมันก็จะไปของมันเรื่อยๆนะครับส่วนสองจังหวะเนี่ยมันก็เวลาเราบิดเราเร่งเนี่ยมันก็จะตามมือหน่อยใช่ไหมเออมันก็จะตามมือมันก็จะเสียงมันก็จะดังนะครับแล้วก็มันก็ไปคือแรงมันก็ไปตามมือคือความแรงมันค่อนข้างที่จะแรงกว่ามันจะจี๊ดกว่าหน่อยนึงนะครับแต่สี่จังหวะมันไปของมันเรื่อยๆทุกคนและยิ่งตัวนี้คือแรงม้าเนี่ยเราตัวเก่าที่ผมใช้ไปสองจังหวะถังน้ำมันก็ใหญ่หนึ่งลิตรเลยนะครับแล้วก็ตัวแรงม้าอยู่ที่ประมาณสอง สองจุดห้าแรงม้าเลยค่อนข้างแรงดีเดียวนะครับแต่ว่าพอมาใช้ตัวเนี้ยมันแรงม้ามันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า แรงม้าเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ถังน้ำมันอยู่แค่ ศูนย์จุดหก เนี่ยมันก็เลยต้องเติมบ่อยหน่อยแต่พอเติมบ่อยโดยที่เราไม่ต้องผสม auto lube มันก็สบายไงเพราะว่ามันก็เทเติมได้เลยไม่ต้องมานั่งผสม auto lube ทีละทีละถังทีละถังใช่ไหมครับถามว่าตัดนะใช้งานได้ปกติแหละถ้าเป็นงานเบานะถ้าเป็นงานแบบในบ้านธรรมดาที่หญ้าที่เราต้องเอาไปตัดเนี่ยมันไม่ได้เป็นหญ้าแข็งหญ้าเหนียวมากทุกคนตัดได้สบายๆอยู่แล้วล่ะแล้วก็ประหยัดน้ำมันดีเสียงก็ไม่ดังนะครับเสียงไม่ดังเลยเพราะว่าเป็นสี่จังหวะนะคือคนแถวบ้านผมอะเดินต้องเดินออกมาถามว่าอ้าวซื้อเครื่องตัดหญ้าใหม่เหรอเพราะว่าเสียงไม่เหมือนเดิม <laughs> ปกติเคยเจอสองจังหวะที่แบบว่าแว่นแว่นแว่นตลอดนะครับแล้วก็ควันก็ไม่มีนะครับเพราะว่าเป็นสี่จังหวะเนี่ยต้องเราจะต้องเติมน้ำมันเครื่องให้มันพอดีนะเช็คน้ำมันเครื่องให้ดีนะครับถ้ามากไปเนี่ยควันมันจะขาวมันจะใช้จริงๆในเครื่องนี้อยู่ที่ประมาณร้อยมลเท่านั้นเองไปหาขวดเล็กๆมาตวงก็ได้นะใส่แค่นั้นพอนะครับร้อยมลแล้วก็ขยันดูทุกครั้งก่อนใช้งานว่ามันอยู่แค่เกณฑ์ประมาณแค่หัวโผล่ตรงเกลียวมาหน่อยนึงอ่ะเออให้ให้แค่พอมองเห็นนะครับแค่นั้นก็ใช้ได้แล้วพอน้ำมันเครื่องเริ่มดำก็รีบเปลี่ยนเขาบอกว่าใช้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับแต่ว่ามันก็อยู่ที่การใช้งานนั่นแหละถ้าเราใช้งานเยอะก็เปลี่ยนบ่อยหน่อยนะครับผมเนี่ยผมว่าผมอาจจะต้องเปลี่ยนแบบแทบทุกครั้งก็ก็ก็ยังได้นะเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันไม่กี่บาทนะถ้าเป็นถ้าเป็นแบบสี่จังหวะนะครับแล้วก็ตัวใบที่เขาให้มานะใบตัดที่เขาให้มาค่อนข้างที่จะบางนิดนึงนะใช้ระวังกันด้วยนะครับมันบางตอนแรกผมตัดเนี่ยรู้สึกเหมือนตัดไม่ค่อยมันทำไมตัดเหมือนตัดไม่ค่อยขาดนะครับมาดูใบเออใบมันก็บิดเบี้ยไปหมดแล้วเออมันโดนแค่โดนตอไม้โดนหญ้าโดนอะไรนิดๆหน่อยๆเองนะครับก็เลยเปลี่ยนมาใช้ใบเก่าที่ผมใช้ประจำโอ้โหเท่านั้นแหละตัดสนุกคนละเรื่องกันเลยนะทุกคนจริงๆเออใบนี้สำคัญเหมือนกันนะผมไปผมก็เลยกลับไปใช้ใบเก่าขนาดว่าเก่ามากแล้วแล้วก็แล้วก็ตะไบนะผมผมตะไบประจำนะครับตะไบประจำแล้วก็คอยดัดให้มันปกติมันอาจจะมีโค้งบิดงอมากเวลาไปเจออะไรแบบนี้แต่ว่าแต่ว่าไม่เยอะนะถ้าเป็นใบเก่ามันค่อนข้างหนานะครับเป็นใบทรงมะละกอเนี่ยนะครับทุบดัดให้มันตรงเหมือนเดิมแล้วก็ตะไบให้มันคมอยู่เสมอโหตัดสนุกกว่ากันเยอะเลยตัดพอมันจะพอเปลี่ยนใบเป็นใบเก่าที่ผมใช้เนี่ยโหฟีดเสียง เสียงก็ไม่ต้องเร่งเครื่องมากเสียงใบมันจะแบบฟีดเบาๆแล้วก็ตัด ตัดคมกริบเลยนะครับผมไอใบใหม่ของเขาเนี่ยบางแล้วก็บิดงอง่ายแล้วก็แล้วค่อนข้างแตกค่อนข้างที่จะง่ายระระวังกันนิดนึงนะครับผมก็ตัดอย่าอย่าพยายามอย่าไปโดนพวกตอไม้หรือว่าอะไรแข็งๆมากนะครับตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะสตาร์ทง่ายนะเพราะว่าตัวลานสตาร์ทก็เป็นแบบ easy start นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะทุกคนคือพันกว่าบาทเนี่ยผมซื้อมาได้ประมาณแค่พันหกนะครับรวมโค้ดส่วนลดอะไรหมดแล้วเนี่ยนะรวมได้แค่ประมาณพันหกเนี่ยได้เครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะมาใช้ผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มดีมากๆเลยนะครับผมใช้กับงานเบาธรรมดานะไม่ได้แบบโหไปตัดแบบอะไรหนักๆมากหญ้าแข็งๆอะไรขนาดนั้นนะครับคือเวลาซื้อเนี่ยเขาได้มีเป็นเป็นเซตเป็นชุดมาให้ถ้าซื้อเริ่มต้นชุดธรรมดาเลยก็ราคาประมาณนี้นะครับจะจะถูกสุดนะก็คือจะได้ใบปังตอมาแล้วหนึ่งอันนะครับแล้วก็ได้สายสะพายธรรมดานี่แหละแล้วก็ส่วนถ้าเป็นอัปเกรดก็ไปอีกอีกอีกเซตหนึ่งอาจจะเพิ่มมาประมาณร้อยกว่าบาทสองร้อยก็จะได้เป็นตลับเอ็นตัดหญ้ามามามาด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นอีกเซตหนึ่งชุดจัดเต็มก็จะมีแบบว่าเป็นใบแบบวงเดือนมาให้ด้วยนะก็จะได้ใบปังตอนะครับแล้วก็ได้กระปุกเอ็นแล้วก็จะได้เป็นใบวงเดือนมาเพิ่มมาให้ก็เพิ่มอีกหลักแค่ประมาณแบบไม่กี่ร้อยนั้นเองนะครับยังไงก็ได้ไม่ถึง สองพัน อ่าถ้าซื้อชุดใหญ่นะครับมีอีกเรื่องนึงที่ผมลืมบอกตอนแรกผมสงสัยนะว่าทำไมเขาไม่มีไอตัว โฟมหรือว่าตัวพลาสติกฟองน้ำมากันตรงนี้ให้เพราะผมเคยใช้ตัวสองจังหวะมันเขาจะมีมาให้ใช่ไหมเวลาเราจับอ่ะจะบอกว่ามันไม่ร้อนนะทุกคนเออหรือว่ารอบมันไม่ได้สูงมากก็ไม่รู้นะตัวนี้นะครับมันหมื่นรอบแต่ว่าคือแรงม้ามันแค่ประมาณไม่ถึงสองแรงอ่ะอ่าผมตัดเสร็จเนี่ยแต่ว่าผมก็ใส่ถุงมือด้วยนะมายกเพราะปกติเราจะต้องยกยกตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมจับมาลองจับดูเอ้ยไม่ร้อนทุกคนไม่ร้อนเลยนะครับไม่ร้อนเลยมาแถวนี้จะอุ่นๆนิดนึงมันจะร้อนอยู่ตรงแค่ช่วงอย่างเงี้ยตรงช่วงตรงช่วงชุดคัดเขาจะร้อนหน่อยนึงแต่พอมันอย่างเงี้ยก็เริ่มอุ่นๆแล้วพอตรงนี้ไม่ไม่ร้อนเลยยกไม่ร้อนไม่อุ่นเลยยกได้จับได้สบายมากนะครับตอนแรกก็เอ๊ะทำไมเขาไม่มีผ้ามาให้อ่าก็ใช้งานก็สะดวกดีนะครับคุ้มอยู่แหละทุกคนใช้งานง่ายสตาร์ทง่ายนะครับการดูแลรักษาก็ไม่ยากเท่าไหร่นะใช้ค่อนข้างที่จะใช้ง่ายกว่าขวดสองจังหวะด้วยซ้ำนะผมว่าเพราะว่าไม่ต้องเติม auto lube เลยเวลาถังมันเล็กเนี่ยมัน ศูนย์จุดหก เองใช่ไหมเราตัดตอนแรกผมตัดว่าทำไมน้ำมันหมดเร็ววะอ๋อตัวเก่าผมมันตั้งหนึ่งลิตรนะตัวถังน้ำมันแต่ว่าตัวนี้ ศูนย์จุดหก ก็จะหมดเร็วกว่าแต่ว่าเราเติมง่ายไงอ่าใช้เติมง่ายนะครับแล้วก็ตัวภายในถังเนี่ยเขาจะมีตัวเป็นตัวกรองอยู่แล้วตอนแรกผมก็เอ๊ะทำไมที่ตอนเติมน้ำมันเพราะรุ่นเก่าเคยใช้เนี่ยมันจะมีมันจะมีที่กรองน้ำมันให้แต่ว่าตัวนี้ไม่มีอ๋อมันอยู่ข้างในมันอยู่ตรงท่อดูดน้ำมันเลยจะเป็นฟองน้ำกรองมาให้อยู่ข้างในทีหนึ่งนะครับใช้งานได้ดีนะอย่างที่ผมบอกว่าสำหรับงานเบานะครับใช้กับงานบ้านทั่วไปไม่ได้แบบว่าสวนไร่หรือว่าใช้งานแบบโหใช้งานหนักๆก็ต้องคิดว่าควรต้องใช้ดูรุ่นที่มันแรงม้าเยอะๆกว่านี้นะครับแล้วก็อาจจะต้องราคาสูงกว่านี้นิดนึงอันนี้ใช้งานทั่วไปเริ่มต้นนะครับผมก็ตัดจริงๆนะทุกวันนี้ก็ตัดหญ้าแค่ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วเออนานๆตัดทีด้วยครับถ้านานๆตัดทีนะเอาน้ำมันออกให้หมดนะครับอย่างที่ผมบอกว่าสมมติว่าผมตัดเสร็จแล้วปุ๊บโหนู้นอ่ะอีกเดือนนึงหรือว่าเดือนกว่าๆสองเดือนมามาสตาร์ทตัดอีกทีเนี่ยนะครับเอาน้ำมันออกให้หมดเลยเอาเทเทน้ำมันออกให้หมดแล้วก็แล้วก็สตาร์ทจนเครื่องมันดับไปเลยนะครับอย่าให้มันมีน้ำมันค้างอยู่ในเครื่องเพราะว่ามันก็ใช้งานระยะยาวนะครับการดูแลรักษาบางทีถ้าเกิดว่าพอเริ่มใช้ไปนานๆข้างในนี้จะต้องถอดออกมาแล้วก็เอาจาระบีทาหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมเติมจาระบีตรงนี้ด้วยนะครับตรงตรง หัวเกียร์เขานะครับหัวเกียร์เขาต้องอัดจาระบีเข้าไปนิดนึงนะครับไม่ยากไม่ยากก็ขันน็อตตัวเดียวแล้วก็อัดอัดเข้าไปได้เลยบางคนก็ใช้สลิงดูดจาระบีมาแล้วก็อัดฉีดอัดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็หมุนหมุนใบมีดนิดนึงนะครับมันก็ให้มันดูดจาระบีเข้าไปก็ฝากไว้แล้วกันในผมแปะลิงก์ไว้ให้นะถ้าใครสนใจนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ